สวัสดีครับเอกครับวันนี้รายงานสดจากพื้นที่นะครับก็เป็นพื้นที่ที่อำเภอหัวหินนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวันนี้นะครับก็พามาดูพื้นที่นะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นเนินเขานะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นช่วงเขาสูงที่สุดช่วงนี้เลยนะครับก็ที่นี่นะครับนี่นะครับพื้นที่ด้านหลังนี่นะครับก็เป็นพื้นที่เรากำลังจะเปิดขายนะครับเป็นที่ดินแบ่งขายขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบตารางวาพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้สี่สิบสี่ไร่นะครับก็บรรยากาศแบบนี้นะครับเหมือนที่เห็นครับก็จะมีทั้งเขาทั้งทะเล ทั้งเขื่อนนะครับที่นี่มีครบหมดทุกอย่างเลยนะครับที่หัวหินนี่นะครับแล้วก็เป็นเมืองเศรษฐกิจท่องเที่ยวทางที่ดีแล้วก็เดินทางเข้าออกสะดวกนะครับห่างจากนี่ถนนเพชรเกษมเข้ามาสักสองร้อยเมตรก็ถึงที่นี่แล้วนะครับห่างไม่ไกลจาก รถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงห่างจากทะเลประมาณสักห้ากิโลอยู่ใกล้กับเขาเต่านะครับที่นี่ครับก็เดินทางเข้าออกสะดวกแต่ที่สำคัญนะครับที่นี่ครับด้วยวิวของบรรยากาศที่นี่นะครับเหมือนที่บอกครับมีทั้งเขามีทั้งทะเลที่เราเห็นนี่นะครับเห็นไหมครับนี่เป็นภูเขาหมดเลยนะครับช่วงนี้ครับ เห็นเขาแทบจะสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับช่วงนี้ครับเราจะเห็นเขาหมดเลยนะครับบรรยากาศแบบนี้ครับ นี่เลยครับที่เห็นทางด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นเขาสามร้อยยอดนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็เป็นวิวเขาแบบสวยและที่สำคัญตรงนี้เป็นที่สูงมากๆครับก็เป็นที่เนินเขาตอนนี้เราก็กำลังนะครับเคลียร์ลิ่งนะครับปรับพื้นที่ให้สวยงามทั้งผืนเลยนะครับทั้งแปลงเลยครับนี่เลยครับ ก็ขยันขันแข็งครับตอนนี้รถก็เริ่มปรับนะครับพื้นที่ครับเห็นไหมครับให้สวยงามนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหลังจากนี้นะครับเราจะให้ดูภาพจริงๆนะครับสดๆเลย ว่าออกมาแล้วจะสวยขนาดไหนนะครับด้วยความที่ที่ดินที่นี่ครับที่เห็นนะครับพื้นดินนะครับเป็นเป็นพื้นดินร่วนปนทรายนะครับท่านใดที่ชอบปลูกทุเรียนนะครับที่นี่นะครับทุเรียนป่าละอูที่นี่น่ากินแล้วก็อร่อยมากท่านใดที่อยากจะมีบ้านสวน ปลูกทุเรียนปลูกต้นไม้จัดสวนไม่ไกลจากตัวเมืองหัวหินนะครับผมบอกเลยที่นี่น่าอยู่มากๆครับท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมนะครับเราติดตามในกลุ่มนะครับความคืบหน้านะครับเดี๋ยวใกล้ๆจะเสร็จเราจะอัปเดตในเรื่องของราคาครับเรื่องของผังเรื่องของการเดินทางให้ ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมนะครับที่นี่ครับหัวหินครับ สวัสดี